คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะ ไปเหนือ
คือระหว่างนี้เนี่ยนะ
ค่ะเดินสาย
ระหว่างนี้ก็ไปตะเวนไปขอบคุณประชาชนในพื้นที่ต่างๆเมื่อวานนี้ไปทั้งลำปางไปทั้งลำพัง
ลำพูน
ลำพูนไม่ลำพังเขาบอก
อ๋อเหรอ
<laughs> ลำพูนไม่ลำพัง
เมื่อวานไปลำปางแล้วก็ไปลำพูนนะคะอุ้ยก็มีเหล่าด้อมส้มก็มาต้อนรับกันเยอะมากเลยทีเดียวเนืองแน่นเลยทีเดียวนะคะคุณพิธาก็กล่าวขอบคุณชาวลำปางทุกคนค่ะโดยบอกว่าวันนี้ครบรอบ1 เดือนที่มีการเลือกตั้งตนขอให้คำสัญญาต่อหน้าพระธาตุลำปางหลวงว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะคะแล้วก็ พร้อมที่จะรับใช้ประชาชนทุกคนค่ะทั้งที่เลือกแล้วก็ไม่ได้เลือกด้วยคุณพิธายังได้กล่าวขอให้ทุกคนยังคงร่วมกันติดตามสถานการณ์การเมืองอย่างต่อเนื่องนะคะบอกว่าแน่นอนการจัดตั้งรัฐบาลที่เต็มไปด้วยอุปสรรคทำให้ทุกคนเบื่อหน่ายแต่ถ้าประชาชนเลิกติดตามการเมืองเมื่อไหร่ความหวังที่ประเทศนี้จะเปลี่ยนแปลงจบลงทันทีทุกคนเบื่อการเมืองเมื่อไหร่พวกเขาจะชนะทันทีนี่คือกุศโลบายของผู้มีอำนาจทำให้การเมืองสกปรกที่สุดน่าเบื่อที่สุดทำให้ทุกคนเลิกสนใจการเมืองแต่ถ้าทุกคนเลิกติดตามการตรวจสอบการเมืองเมื่อไหร่พวกเขาจะชนะทันที คำถามคือสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ย ทำไมถึงบอกว่าพวกเขาจะชนะทันที
พวกเขาคือพวกใคร
นี่คือกุศโลบายของผู้มีอำนาจ
ฮะ
คือพูดเหมือนกับว่ามีความพยายามของคนบางกลุ่มที่ไม่อยากให้คุณพิธาขึ้นเป็นนายกก็เลยหาวิถีทางทุกอย่างที่จะสกัดกั้นคุณพิธาแต่คดีนี้คุณสะดุดขาตัวเองนะ
คือพูดก็พูดเถอะคุณพิธาเนี่ย ควรจะแสดงวุฒิภาวะสมมติโอเค ปวารณาตัวจะเป็นนายกเข้ามาดูแลบ้านเมืองเนี่ยนะครับต้องทำให้กระแสมันมวลชนข้างนอกเนี่ยมันนิ่งแล้วคุณก็เอาหลักฐานมาสู้เอางบการเงินเอาอะไรมาสู้ไม่ใช่ไปปูพื้นไว้ก่อนว่าเนี่ยมันเป็นแผนนะของฝ่ายเขา ฝ่ายเขานี่คือฝ่ายไหนและฝ่ายเราคือฝ่ายไหน ฝ่ายเราคือฝ่ายที่เชียร์คุณและฝ่ายเขานี่คือฝ่ายที่เขาอาจจะไม่ได้เลือกคุณอย่างนั้นหรือคนเป็นนายกมาสร้างวาทกรรมที่แบ่งประชาชนเป็นเขาเป็นเราได้ยังไง
อันนี้คือปลุกมวลชนไว้เบื้องต้นหรือเปล่า
นี่ไง
ฮะ